ไม่เนียนเหรอ เนียนโว้ย
Enemy down.
ว่าไง
Bot coming back. One enemy remaining. Spike planted.
โลพี่โลโลผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นนะพี่ไม่โล
Cutting their vision.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไหนอะไอ้สัตว์
หนูจะไม่เอา What the fuck? What? I'm low.
Spike down A.
เรไซอะเรไซ
หมาปะเดี๋ยวไง
เอามึงแฟดเลยมึงแฟดเดี๋ยวกูติเข้าเลย
ข้างบนเหรอข้างล่าง
เดี๋ยวโดดข้างบนฮะ
ส้มตำ
ใช่แฟดไปเลยนะ
มาหาให้หน่อยนะเดี๋ยวโดด
ลุมเล้าเลยมั้ย
เฮ้ยกูเผ็ดอ่ะ
โซนลักกี้ Nice.
One enemy remaining.
Oh, last one
Last player standing.
มีเป็นตรงนี้
Nice.
เอาดี
If you cut I will eat spaghetti ทางจมูก โอ้อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ก็บีก็บีก็บี
ไอ้จัดขาหัก
ใจสู้หรือเปล่า ไว้ไม่บอกมา
โอ้มันดับเบิลดิ้งกูได้คลาสสิก55คิวจอยชาวเวอร์
อุ้ย
Spike planted.
อ๋ออ๋ออ๋อจอยชาวเวอร์จอยชาวเวอร์ one shot one shot one shot guys one shot
One enemy remaining.
Shot last I mean shower last
Shower last
Back site ไอ้เหี้ย
Ace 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 ace
Let's go ไอ้จัดโดนเป็นมันฟิวไปหนึ่งที
อันนี้ของมันดังจังวะ
ไม่ล่ะ
โอ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
วูมีคนวู
เพื่อน
One enemy remaining.
อุ้ยมันอย่างนี้ดูบิโอเปจิกุเตไอ้จะกูโตนังตรงนี้ก็ทำไมดอกกิจตา
การอดวะ
Spike planted.
ไม่โดนได้ไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เชฟ
บักไปไหน
จุบ
One
สองสวย
remaining.
ด้วยกัน
คนสวย
ตานี้ต้องของพี่ดีกว่า
One enemy remaining.
โอ้โหเหี้ยนิดเดียว
คิดว่าเฟี้ยวอ่ะน้อง เฟี้ยวหรือเปล่า เฮ้ย พี่มันกระโดดยืนหนูข้างหน้าต่าง มันเฟี้ยวมาก
แต่พวกคลาสสิก double dink อะไรอะเอครับเอคือมันดีขนาดเบอร์เฮ้ยเดี๋ยวเราดิก่อนทำไมผมเป็นเก่ง
เดี๋ยว
ไปตรงนั้นไปตรงนั้นไปตรงนั้น
Spike planted.
What is that? What the fuck? What the fuck? What the fuck?
โอ้โหโอ้โหพี่ No.
On your right, on your right.
That's three.
It should be clear, should be clear.
จริงแล้วเนี่ยแพ้แล้วนะ มีส่วนแล้วนะ
One enemy remaining.
I think you can.
See. Got heal.
I'll play together. Then.
Heaven, heaven, heaven.
Player standing.
เอ้าแล้วผมเกือบเอกแต่ไม่เอกหมอคนนี้รักษาหัวใจได้ไหมครับ อุ๊ย เชิญคนไข้มานั่งที่ตักได้เลยค่ะ
Come on, let's go!